สวัสดีครับ ช่วงเที่ยงนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อู่ของ ซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกคลัตช์ อาจารย์สมชายนั้น อีกหนึ่ง ท่านที่คว่ำวอดในวงการรถยนต์ เดี๋ยวเราตามมาฟังประวัติของท่านนะครับ แล้วก็การ ทำงานเป็นอย่างไรท่านให้โอวาทอะไรกับคนรุ่นหลัง เชิญตามมาครับ สวัสดีครับ
ครับ
เที่ยงนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ได้เจออีก หนึ่ง อาจารย์ช่างที่คว่ำบอดในวงการรถยนต์มานาน ช่วงนี้เราเจอแต่ อาจารย์ปู่ทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> ก็คือ ประสบการณ์ภาคสนามไม่ต้องพูดถึงนะครับ สี่สิบ ปีที่อยู่ในวงการนี้ ประสบการณ์ สูงมาก เราจะมาฟังประวัติของอาจารย์สมชายว่า เขาทำอะไรบ้างครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายสมชายศรีวิสุทธ์นะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดปีแล้ว
ครับผม
เข้าวงการซ่อมรถยนต์ก็คือว่าชอบตั้งเด็กๆนะว่าเราชอบชอบเครื่องยนต์ชอบซ่อมรถยนต์ก็เลยจบจากช่างกลอุตสาหกรรมหมู่บ้านครูกรุงเทพ
อืมครับ ครับ กรุงเทพอ่า
แล้วก็อยู่บริษัทโตต้าที่กรุงเทพ
ครับ
อยู่มา ก็เป็นระดับ ผู้ช่วยผู้จัดการ
อืม ครับ
นะแล้วก็ ลาออกมาอยู่ประจวบเป็นผู้จัดการโตต้าประจวบ
อ๋อ ครับผม
นะอยู่ เกือบสิบปี
ครับ
นะแล้วก็มีครอบครัว นะก็เลยลาออกมาเปิดอู่เอง
อืม
นะก็มาเปิดอู่อยู่นี่ก็ในตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปี
ครับผม
อู่นี้เป็นอู่แรกหรือเปล่าหรือ
ไว้อู่ที่สองย้ายมาครับผม
อู่ที่สองย้ายมาครับ ปัจจุบันนี้อาจารย์ซ่อมอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้ผมคือซ่อมรถเล็กอย่างเดียว
อืม
ทุกอ่ารถเล็กนี่เพราะรถยุโรปนะ
ครับ
ไอ้เพราะรถนั่นแหละ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นรถยุโรปนี่ผมไม่ได้ซ่อม
ครับ ครับ
เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมันหายากจังหวัดประจวบมันแคบ
ครับ
นะ
รถญี่ปุ่นทุกรุ่นอาจารย์ซ่อมได้อยู่แล้ว
รถครับผมรถญี่ปุ่น
เพราะว่า สายโตโยต้าก็คือว่าแข็งอยู่แล้วนะครับ
ครับ อ่า
แต่รถยุโรปเนี่ยมันจุกจิก
ครับจุกจิก
มันต้องมีเครื่องมือตลอดมันต้องซื้อหลายสิ่งหลายอย่าง
เครื่องมือตลอด <laughs> เครื่องมือมันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะ
ก็พูดง่ายๆทำทำเท่าไหร่เครื่องมือไปกินหมด
อ่า
นะครับ
แล้วเราก็ไม่สันทัดด้วย นะไม่ชอบทางนั้นก็เลยว่าเอาของ
ช่วงที่เปิดครับ ช่วงที่เปิดอู่มานั้น มีช่วงไหนที่ หนักใจที่สุดครับ ช่วงเช่น
ข้อ
เช่นบริหารลูกน้องก็ดี
ข้อ
บริหารพนักงานอะไรต่างๆลองเล่า
ตอนแรกเนี่ย เราอยู่โตโยต้า
ครับ
เราเก่งเพราะโตโยต้า
ครับผม
นะก็ออกมาปุ๊บเนี่ยพอนี้มันรถหลายยี่ห้อมากขึ้นที่มาซ่อม
อืม ครับ
นะเราก็ไม่บางครั้งก็ไม่ชำนาญ
ครับ
นะก็เลยต้องหาลูกน้องที่ว่าโอเก่ง
ครับ
ก็เลยแล้วก็ปรึกษาเพื่อนฝูงที่ว่าเขาเปิดอู่ก่อนแล้ว
ครับ
นะตรงนี้ต้องปรึกษากันมีอะไรก็คุยกัน
อืม ครับ
นะจนได้ว่าโอเคเราก็จำได้เลยสอนก็จับวันนี้ก็เลยทำได้ทุกอย่าง
ครับ
นะแต่นี่ปัญหาคือปัญหาหนักก็คือปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องช่างนี่แหละ
แต่ช่วง อ๋อ เป็นไงให้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ช่างเนี่ยมัน ถ้ามันซื่อสัตย์นะถ้าเราว่าเนี่ยเราทำงานผมทำงานเปิดอู่มาเนี่ยห้าสิบปีอยู่อู่กับเครื่องยนต์เนี่ยเราซื่อสัตย์ตลอด
ครับ ครับ
แต่ช่างมาถึงปั๊บเนี่ยมันไม่ซื่อสัตย์
อืม
นั่นไม่รักไม่รักใจมาแค่ทำงานได้เงินแค่นั้น
<laughs> ครับ
นะเราต้องมันปุ๊บโอ้มันต้องรับผิดชอบลูกค้าทำไปเอารถเสียใส่ไม่ครบบ้าง
อืม อืม
น้ำมันรั่วบ้างขาดนู่นวานี่บ้าง
ครับ
นะแล้วมันก็ลงที่เรา มันไม่เขาไม่ลงที่ลูกน้อง
อ่าครับ <laughs> ครับ
<laughs> ใช่ไหมเอาลงโอ้ช่างนี่ทำยังไงเนี่ยมึงทำไปเอารั่วช่างนี้เอานี่พอเราดูปั๊บโอ้เนี่ยคือสำคัญ
นี่นี่คือปัญหาใหญ่
ปัญหาใหญ่
ของวงการช่างเราครับ
ครับ
แล้ว
นั่นเลยรับที่ทำได้แล้วก็เราก็ตรวจสอบเอง
อ่า ครับ
ทุกคันว่าเออเป็นยังไงยังไงบางครั้งเนี่ยลูกค้ามาทำแบบเนี้ย
อืม
แต่อีกอย่างเขาไม่รู้แต่เราเห็นเราต้องบอกเขา
ครับ ใช่ ต้องแนะนำ
นะให้เขาว่าแนะนำว่าเนี่ยจะซ่อมไหมจะเปลี่ยนไหมจะทำไหมแต่ใช้ไปก่อนก็ใช้ได้
ครับ
นะสักเดือนสองเดือนแต่ถ้าทำพร้อมตอนนี้แล้วทำพร้อมไปเลยก็
อืม
หนึ่งลดค่าแรงลดค่าใช้จ่ายลง
ครับ
เราเป็นผู้ดูแลให้เขา
ครับ
เนี่ยเนี่ยครับนั่นได้
นั่น นั่นก็คือจิตวิญญาณของช่าง
ครับนั่นก็เลยว่าผมอยู่ได้นะเปิดอู่ก็รถเต็มตลอด
ก็คือแบบนั้น ครับ
<laughs> นะมีงานตลอด
เพราะ ความซื่อสัตย์ต้องมาอันดับแรกครับ
ครับผม
เพราะว่าชมรมเรานั้น ไม่มีการหมกเม็ด
อ่า
คือกติกาที่ตั้งมาก็คือ เราต้องลดรายจ่ายให้กับลูกค้า
ครับ
และเพิ่มรายได้รายได้ให้กับช่าง
ครับผม
ซึ่ง ซึ่งคำพูดนี้ ครั้งแรกที่เรารวมตัวกัน ใครก็บอกทำไม่ได้
อ่า
อ้าว ผมมาตั้งให้สามรางวัลเลย แล้วใครตอบได้ เอาไปเลย ไม่มีใครตอบได้ ผมก็ถามว่าทำไมจะทำไม่ได้ ก็ในเมื่อเขาประเมินมาแล้ว หกเจ็ดหมื่น
อืม
แต่เราทำหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ครับ
อันนี้เราลดรายจ่ายให้ลูกค้าหรือยัง
ครับครับนั่นแหละ
อ่า อย่างนี้ลดแล้ว แล้วเรามีรายได้ไหม บอกมี
อ่า
เขาบอกทำไมอาจารย์ไม่บอกแต่ครั้งแรก อ้าว ถ้าบอกแล้ว บอกแล้วจะให้ตอบได้ไงฮะ ค้นหาให้เจอก่อนนะครับ
ก็ผมทำเนี่ยเหมือนกันเพราะหนึ่งผมทำในครอบครัว
ครับ
เราก็ไม่ต้องจ้างใคร
อืม ครับ
นะมันก็ทำถูกกว่าที่อื่น
ครับผม
ที่ที่ที่อื่นก็บอกโอ้ยค่าแรงแพงค่าของผมบอกเราแค่แรงแค่นี้ก็เราอยู่ได้แล้วเพราะในครอบครัววันได้หลายคันเราก็อยู่ได้
อืม ครับ ครับ
นะใช่ไหมก็เลยนี่แบบเออก็เลย
ครับ
ได้แต่ก็มีปัญหาก็คือมันลดมากมาแล้วทำไม่ทัน <laughs> เนี่ยปัญหา อืม
ก็ทำสองคนกับลูกชายครับ
ครับผม
นี่ก็ขอฝากครูอาจารย์สมชายนะครับซึ่งเป็นผู้อาวุโสในวงการช่าง
อืม
ซื่อสัตย์ทำตรงไปตรงมา แนะนำก่อนซ่อม อันนั้นก็คือที่ถูกต้องซึ่งตรงกับชมรมรวมช่างด้วยใจก็คือวิเคราะห์งานและนำเสนอก่อนถึงซ่อม ซึ่งอาจารย์สมชายก็ แนวทางเดียวกัน เพราะฉะนั้น ในอนาคตรบกวนอาจารย์ต้องเป็นครูฝึกสอนให้คนรุ่นหลังนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเจอกันสัมมนากันบ่อย
ครับผม
นะครับเพราะว่าผมจะมีหน้าที่เดินทางไปเยี่ยมสมาชิกทั่วประเทศอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็วันนี้อาจารย์สมชายก็ เป็นอีกหนึ่งอู่นะครับที่ซ่อมรถญี่ปุ่น รถเก๋งนะครับญี่ปุ่นมาตรฐาน เอ ซี Delco และเป็น ศูนย์แห่งใหม่ของ เอ ซี Delco ที่อู่อาจารย์สมชายพร้อมกับโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม ที่อาจารย์สมชายก็ยินดีจัดทำโครงการนี้ สิ่งแวดล้อมนั้นสำคัญที่สุด วันนี้ชมรมรวมช่างในใจก็ มีโอกาสดีได้มาเยี่ยมอาจารย์สมชายและอาจารย์สมชายตอบรับทันทีว่า สิ่งแวดล้อมต้องมาก่อน ท่านก็เลยรับจะทำโครงการนี้ดูแลรถที่ประจวบรถควันดำรถเกียร์กระตุกอาจารย์สมชายจะ
อ่า
ร่วมดูแลด้วยนะครับ อาจารย์ขอ คำแนะนำกับช่างรุ่นใหม่ ที่ใน เราสมควรจะทำยังไงในอนาคต เพราะคนรุ่นใหม่ก็ต้องไปเปิดอู่เองอะไรเอง
อ่า
ขอคำแนะนำหน่อยครับ
คือทุกคนเราถ้ามาทางนี้แล้วคือเป็นอาชีพแล้ว
ครับ
นะเราจะคิดว่าสมัครเล่นไม่ได้
ครับผม
เราจะเป็นอาชีพเมื่อเป็นอาชีพทำอาชีพเนี่ยรักษาอาชีพให้ดีที่สุด
ครับ
รักษาจรรยาบรรณไว้เราอาชีพช่างยนต์อาชีพซ่อม
ครับ
ก็ซ่อม ตามที่ว่าถูกต้อง
ครับ
คิดลูกค้าแค่นี้ราคาต้องซ่อมไปนี้ต้องเปลี่ยนนี้จริง
ครับ
นะอยู่ได้ครับ
ครับ
ไม่ต้องพึ่งอะไรมากพึ่งตัวเอง
อ่า
นะ
เรียกว่า
ตัวนี้ตัวที่สำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดเลยนะตัวนี้
นะ ครับผม
จะอยู่ได้ไม่ได้ก็อยู่ตัวนี้เลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นไปโกหกก็ครั้งเดียวแล้ว
นะ ตรงเดียวปากต่อปาก
ตลอดชีวิตนี้
นะเราจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนอู่จากตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นจะเปลี่ยนชื่อใหม่จากชื่อนี้เป็นชื่อนู้น
ไม่ได้เจอเขาเลย ครับ
ไม่ได้ครับผม
ครับ
<laughs> คนเขาก็เห็นนะแต่ถ้าทำให้ซื่อตรง
แล้วเดี๋ยวนี้
อยู่ได้นาน
ครับ ครับผม
นะ
ครับนี่ก็คือโอวาทของผู้อาวุโสที่ฝากถึงคนรุ่นหลังนะครับ
นะ
ชมรมเราจะมีแนวทาง ช่วยเหลือให้คำปรึกษา ขอให้ทุกอู่ติดต่อเข้ามา ชมรมยินดีจะให้คำปรึกษานะครับ ไม่ว่าแนวทางการทำธุรกิจ การบริหารการเงิน การบริหารการงาน และทำอย่างไรให้เรา มีที่ของตัวเอง เป็น เป็นของตัวเองแล้วเปิด แล้วไม่ต้องไปย้ายอู่บ่อยเพราะตรงนี้เราจะมีทีมปรึกษาให้นะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ชมรมรวมช่างด้วยใจได้ครับ วันนี้เราก็มี ความโชคดีที่อาจารย์ปู่ได้ ให้แนวความคิด ว่าการทำอะไรแล้วแต่ต้องซื่อสัตย์ ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ เราจะเดิน ไปข้างหน้าไม่ได้ได้ถึงได้จะช้ามากไม่ทันเขา ก็ขอฝากเป็นข้อคิดครับ อู่อาจารย์สมชายพร้อมเบอร์โทรศัพท์อยู่ ด้านล่างเรียลไทม์แล้วก็ จะมีจั่วหวยด้วยนะครับ ก็วันนี้เราสองคนก็คุยมานานนะอาจารย์
อืมครับ
ต้องลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อน
ครับผม
คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ